นี่เราพูดกันมายาวนานนะตั้ง3 อาทิตย์ไปเลยนะ
ครับผม
คุณรู้เปล่า28 ประการเนี่ย ของนรลักษณ์เนี่ยมีอะไรบ้าง มันมีละเอียดมีแดงเห็นไหมมีแดง8
ครับ
อย่าง มีสั้น มียาวมีกว้างเห็นไหม
ครับ
เหลืออีกอย่างเดียวคือลึก
ลึกโอ้โห
<coughs> ลึก 3 อย่าง
ลึกสามอย่าง โอ้โหอะไรลึกครับอาจารย์
<laughs> ใจกลางฝ่ามือลึก
แล้วครับ
ฝ่าเท้าลึก
อืม
ใช่ไหมมันบุ๋มเนี่ยลึกเข้าไปนะ
ครับ
แล้วก็สะดือลึก
ไอ้พอดีผมมันพวก
พวกไหน
ลึกสุดใจอะครับ
ลึก
ครับ
ลึกสุดใจ
ครับ
มันสุดใจหรือสุดห้อง หรือสุดซอย
<laughs> ครับคือเวลาผมทำกับใครเนี่ยผมต้องทำให้ลึกครับ
มึงทำอะไรที่มึงพูดเนี่ยใจอย่างนี้กูฟังแล้วกูมึนหัวหมดแล้ว
สมองครับผมต้องคิดลึก เพื่อจะไปต่อสู้กับเขาได้
นี่แหละคิดลึกจะดี
อ่า ใช่ไหมครับอาจารย์
ดีดีคิดลึกดี
ถ้าคิดตื้นๆนี่ ไม่ทันเขาครับอาจารย์
มันปลาตายน้ำตื้น
ใช่ครับ
ถ้าปลาน้ำลึกมันจะแข็งแรงอายุยืน
แน่นอนครับอาจารย์
เอาตัวรอดได้
เออ
วันนี้ก็พูดเข้าท่าหน่อย
แล้วครับ
เอางี้ดีกว่าดูหน้าแล้วกัน
ครับผม
ผมดูหน้านะคือหน้าคนเราจะแบ่งเป็น3 ส่วน
ครับ
นะ ข้างหน้าผากเนี่ยอายุ1 ขวบถึง25ตรงหน้าผากเนี่ยนะ
ครับ
แล้วอายุ25 26ถึง50เนี่ยดูตรงกลาง
อืม
แล้วอายุ51ถึง80ดูตรงนี้ เราก็ดูหน้าคนหน้าผากแคบเนี่ยนะ
ครับ
ปัญญาอ่อน
แล้วทางแค่ปัญญาอ่อนโอ้โห
นี่ปัญญาอ่อน
แค่ไหมครับเนี่ยอาจารย์
แคบนิดเดียวเนี่ย
โอ้แล้วครับโอ้
ลำบากตอนเนี่ยลำบากมาก
โอ้ปัญญา
ตอนเด็กลำบากตอนเด็กลำบาก
ปัญญาอ่อนอย่างเดียวเหรอครับหรือว่า
ไม่ตอนเด็กลำบาก
อืม
ตอนเด็กลำบากนะ
ครับ
ไม่เคยสมบูรณ์
ไม่ค่อยสมบูรณ์
แล้วตรงกลางนี่นะเด็กทุกคนดีมาช่วงกลางเนี่ย
ครับ
จาก26ถึง50ตรงนี้ดีหน่อยเพราะจมูกคุณดีใช่ไหมถอดดูตาสิ
อืม แล้วครับ อ๋อดูตาครับ
เอาดูตาดูตา
โอ้เดี๋ยวเจอขี้ตานะครับอาจารย์
โอ้ตามันเล็กไปเจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์
เหรอครับ เจ้าเล่ห์เหรอครับอ๋อ
จมูกดีได้เพราะจมูกช่วย
แล้วครับอืม
แหม
แหมเสียดายนะจ๊ะ
โหนกแก้มก็พอดีพอได้พี่
เอออุ๊ยโดนตา
โอ้ยโอ้ ไปแล้วมีเล่นมุกอีกต่างหาก
แต่ว่าไม่ค่อยพอดี
คือคุณมีโหนกแก้มแล้วมันมีผู้ใหญ่หนุน
อ๋อเหรอครับ
ช่วงนั้นแหละตอนอายุ 26 ถึง 50เป็นช่วงที่ว่าคุณชีวิตไม่ค่อยลำบาก
อืม ครับ
ตอนนี้มาดูตั้งแต่51ไปนี่นะ
อ๋อตรงนี้นะครับ
ถึง 80เนี่ยดูคางคุณเล็กมาก
ครับ คางเล็กเหรอครับ
กรามคุณเล็กคางเล็กปากเล็กเนี่ย
เหรอครับ
ลำบากตอนแก่นะเนี่ย
เหรอครับโอ้โห
เฮ้ยระวังนะเอ็งไปไหนไปไหนจะพูดกับใครระวังถูกเตะปากนะ
เหรอครับ
พูดจามันชวนให้เขาเตะปากอ่ะ
กวนตีนเหรอครับอาจารย์โอ้
พูดได้ตรงมาก
เหรอครับ
อันนี้พูดชัดเจนเลย
โอ้โห
กวนไหม
ก็กวนครับเวลาใครขับรถสวนมานี่ผม
เป็นไง
ชูนิ้วเลยครับ
ชูนิ้วเลย
ครับที่มันเวลามันขับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปาดหน้าเนี่ยเออ
เอาละ คุณระวังนะมันจะตามได้ยิงคุณนะ
แล้วครับโอ้
โอ
เริ่ม้ตายแล้ว
คางสั้นๆเงี้ย
แล้ว มีวิธีแก้ไหมอาจารย์
อายุเท่าไหร่
ตอนนี้แหละครับ55แล้วครับอาจารย์
55โอ้โห
ครับ
เข้าเกณฑ์เลยเนี่ย
แล้วครับ
55อยู่แถวเนี้ย
โอ้โห
แถวเรื่องที่แถวพี่ปากเนี่ย
แล้วครับ
ปากคุณบางมากเลยตรงนี้ระวังเรื่องปากเนี่ย
อืม เดี๋ยวครับ
ปากจะไม่ดีอ่ะ
เป็นยังไงครับ
จะมีสีอะสิ
แล้วครับ โอ
ปก้ติมันไม่มีไหม
ครับ
อยากจะสีแดงไหม
เอาสีชมพูดีกว่าครับ
ทำไม
เพราะว่ามันจะได้ไปสัมผัสกับสิ่งที่
ตอนนี้ปากคุณดำเหลือเกินนะ
เหรอครับเออเนี่ยครับโดนของมาก่อนเนี่ยอาจารย์
ไม่ใช่โดนของอะจะโดนอะไรสักอย่างอะเพราะว่า
แล้ว
คุณเป็นคนยังไง
โอ้โหถ้าใครขับรถปาดหน้าผมมันครับ
ปาดหน้าไปไง
ผมลงรถเลย
โอ้โห
ครับ ผมเอานิ้วชูเลย
คุณจะเอาปืนไปยิงเขาป่ะ
ไม่ใช่ผมนิ้วไหว้เขาครับโอ้โห
โอ้ย ไอ้เก่งแต่ไอ้เก่งแต่ปาก
ใช่ครับผม
แหม
ก็กลัวนะครับโอ้โหคนเดี๋ยวนี้มัน
ก็ตายไปเลย
ไว้ใจไม่ได้อาจารย์
ไม่ใช่มันยิงเลยอ่ะ
เออมัน
คุณลงไปที่พังงาถ้ามึงเก่งอ่ะ
ใช่มันมี
ดี10 นิ้วกลัวคุณจะยกมือไม่ทันนะกินข้าวไหมยัง
วันนี้ครับก็เนี่ยกะจะกินเยอะๆแล้วพ่ออาจารย์บอกว่าให้ตรงนี้ใหญ่ๆคิดว่าจะกินเยอะๆให้มันใหญ่ครับ
กินเยอะๆไม่ต้องหรอก
มันจะได้ไม่ลำบาก เหรอครับ
ให้เขาเตะบ่อยๆเดี๋ยวมันก็จะใหญ่เองหาอย่างเงี้ยปากก็เรื่องแหว่งปากหาตีนไม่ใช่หาเสี้ยนนะ
อ๋อนะครับ
แล้วมันจะใหญ่เองอ่ะลองดู
โอ้ดีดีอาจารย์
นะ ไปในดงที่เขากินเหล้าอยู่แล้วไปพูดอย่างเงี้ยนะ
เหรอครับ
อันนี้ได้แน่
โอ้ได้แน่เลย
คุณต้องอยู่ห่างๆคุณละไปดีกว่า
โอเคครับ